เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ กูดก็พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไร่ชาแล้วก็จิบชากันมาแล้วนะคะ เห็นอย่างนี้แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงอาหารจีนนะคะ แต่ว่าอาหารจีนอะไรที่ทานกับชาใช่ไหมล่ะคะ เราก็มักจะนึกถึงอาหารประเภทติ่มซำกัน ซาลาเปาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาหารประเภทติ่มซำนะคะ แต่ว่าจะเป็นซาลาเปาธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารายการ กู๊ดเดย์ ของเราเนี่ยก็ต้องมีอะไรที่มีสีสันแปลกใหม่แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำซาลาเปาไส้ทูน่ากันค่ะ ส่วนผสมนะคะมาดูกันเลย ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นแป้งซาลาเปานะคะ ยีสต์ค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำอุ่น แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ สำหรับตัวของไส้นะคะ ก็จะมีทูน่าในน้ำมันถั่วเหลืองนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ หอมใหญ่หั่นเต๋านะคะ แครอทหั่นเต๋า ไข่ไก่ ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว พริกไทย แป้งข้าวโพด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นส่วนผสมคร่าวๆนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของแป้งซาลาเปากันก่อนค่ะ ก็เริ่มแรกค่ะ เราก็จะมา ร่อนแป้งซาลาเปากันนะคะ ซึ่งแป้งซาลาเปาเนี่ยถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะคะ ใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้ค่ะ พอร่อนแป้งตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ ที่ต้องใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ยีสต์นี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยทำให้แป้งซาลาเปาเนี่ยฟูขึ้นมาค่ะ แต่ว่าต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะว่าต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำเย็นเนี่ยยีสต์ก็จะไม่ทำงานค่ะ แต่ว่าถ้าร้อนเกินไปเนี่ยยีสต์มันก็จะตายได้นะคะ ทีนี้ก็ใส่ น้ำตาลค่ะ ใส่ยีสต์เข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็อาจจะต้องใช้ไม้พายเนี่ยช่วย คลุกส่วนผสมก่อนนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำมันพืชนะคะลงไปค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ ผสมสักระยะหนึ่งก็ถึงเวลาต้องใช้มือนั่นแหละค่ะ ค่อยๆนวดแป้งไปนะคะ ให้แป้งเนี่ยมันมีความนุ่มเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นค่ะ ผสมทุกอย่างนะคะ แล้วก็นวดแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้นะคะ ให้แป้งเนี่ยขึ้นตัวนะคะ ขึ้นเป็นรูปพองขึ้นมาสักสองเท่าค่ะ ก็จะปิดไว้ แล้วก็ในช่วงที่เราพักแป้งของเราไว้ให้ขึ้นตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำไส้ปลาทูน่ากันค่ะ สำหรับไส้ของซาลาเปานั้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องนี่ค่ะ ทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกูดก็คัดมาแล้วค่ะ ว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ
À l'âge où l'on aspire souvent qu'à parvenir à fonder un foyer, c'était pour toi la pire des possibilités. Je me souviens très bien les mots qui furent les tiens le jour.
เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ด้วยนี่ค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ
Que tu la passeras, la Saint-Valentin, ça n'est pas fait pour moi. Un jour tu comprends.
เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นก้อนไว้ก่อนเลยค่ะ พอแป้งของเราเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้เอามาใส่เข้าไป
C'est en quittant ta chambre pour retrouver décembre aux toutes premières lueurs qu'il m'a semblé comprendre ce dont tu
ผ่านไป สอง ชั่วโมงนะคะ แป้งซาลาเปาของเราก็พองฟูขึ้นมา วิธีการเทสนะคะ ก็คือจับจับดูอย่างนี้นะคะ ว่าพองตัวขึ้นมาแล้ว หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งสนุกกว่าเยอะเลยนะคะ ก็คือทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แป้งก็จะไม่ตกใส่หัวเราค่ะ ถ้าตกใส่นี่ก็แสดงว่าแป้งยังไม่เรียบร้อย แล้วก็เราจะต้องไปอาบน้ำใหม่นะคะ
When you're all alone, the night moves endlessly.
พอตอนนี้นะคะเราเอาซาลาเปาเนี่ยมาวางไว้บนกระดาษไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ขั้นตอนของการนำซาลาเปาพวกนี้แหละค่ะไปนึ่งค่ะ
In the space of a minute, the whole world can see.
แล้วก็ ปิดฝาค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับการทำซาลาเปาที่เหลือก็แค่รอให้ซาลาเปาสุกแค่นั้นเองค่ะ
Like I do. Opened up my eyes and there in front of
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าซาลาเปาของเราเนี่ย เรียบร้อยหรือยังทานได้หรือยังนะคะเปิดฝาก่อนเลย
I was turning a corner when my whole life turned around. When I saw you, it was instant, it was magic, it was automatic.
นี่ไงล่ะคะซาลาเปาไส้ทูน่านะคะที่กู๊ดพูดถึงค่ะซึ่งซาลาเปานี้นะคะก็เป็นติ่มซำที่ทานได้กับชาแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะ และพูดถึงเรื่องของชานะคะก็ทานแล้วทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีกันมากเลยงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะในช่วง Good Tips Good ก็มีทิปดีๆค่ะในเรื่องของการดูแลสุขภาพเส้นผมมาฝากกันค่ะ